อินทผลัม โอ้สุดยอดครับผลิตภัณฑ์เชฟทูนเฮา
ให้มันลงสีมันจังสิงาม
โอ้ยบ่ต้องลงหรอกครับ
ประหยัดต้นทุน
นี่ สั่งได้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดต้องการครับกับหัวหน้าสายเปย์เฮา
ประหยัด ต้นทุน
นี่ครับไม่ งามครับ รีไซเคิลนี่เออเออโครงการรีไซเคิลโอ้นี่งาม
แบบใหม่
เออ เออขวดโออิชิครับ เยี่ยมครับ
ใช้ได้มีประโยชน์
วันนี้ก็สิขวดนี่ครับ
นั่นละ นั่นเด็กตาหน่อยนะ ไม่
เรียบร้อยครับ
น่าจะ
หมอเมียบ่นี่
หือ
หมอ
เอาเมื่ออยู่
รสดีก็มีเด้หมอนี่
เอออันหม้อปรุงไก่ตัวนี้ หม้อไปเฮ็ดปิ้งไก่
รถต้ม
เลยบ่ได้ขายปวดหลังบ่ได้ขายของ
เอามักมัก มักย่างไว้สมุน
ปวดเอว เอาดินหลายๆเลยลูกพี่ เออส่ำนี้ล่ะส่ำนี้ส่ำนี้ สั่งถุงมือครับ
แม่นี่บ่ค่อย
สั่งได้เลยนะครับจาก
หลายแล้ว
เอ้ากระปุกอีหยังกาวหยังบัดนี้เอามาหยัง
เชฟทุนครับ บ่กับปุกสีว่าเที่ยวว่าจะเขียนป้ายเขียนหยังเลยลืมผู้กัน เดี๋ยวผู้กันมานำ เดี๋ยวเบิ่งอยู่ได้มื้อเช้านี่
แม่ของเราหมดเนาะ
จุดนั้นน่ะเตี้ย
อบต ข้าวหลามอบต เอาเลย
ลูกหนีเพิ่นเนาะเพิ่นให้ได้อายเลยล่ะ
ใส่ความละเอียดอ่อนครับ
สิไปเถียงเพิ่นมันเถียงบ่ได้
อืมก็บ่แม่นแม่นความเพิ่นเด้อ
ของยืมของ
สิแก้ไว้ น่าตื่นสาย
เสร็จแล้วครับมือ จัดไปครับพี่น้อง
มาโห่งมาไปก่อน
งามครับ สวยครับ เป็นแผ่นฟ้ากว้าง
ไปแต่เอกสารก็รถนึงเหรอมันสิเบิดอยู่บ่
สวยครับพี่น้อง